นี่ต้องใส่เหล้าขาวด้วยไหมเนี่ย
อืม
ไม่เหรอ
เปลือง
อิหยังอ่ะ พอพอพอ
อืม พอพอไป
พอพอพอ
อืม
โอ้ย
โอ้ยจะไทยจุดไหนมี เอ้าพอก็พอไป ช่วยเอ้ยช่วย ใจเย็น มึงนี่
คิดว่าวันนี้มันจะ อร่อยไหมครับไข่เจียว
ป่ะ
อร่อยใช่ไหม
เดี๋ยวไปเจอกัน
โอเค
อืม
อืม
ทำหยังอีก
ตามจิตตามติด ชีวิตเชฟ เอ้ยกระดกขวด
ขาดไม่ได้
เอ้ย อืม
อืม
อืม อืม
ไปทอดไข่ก่อน
เฮ้ย อะไรเนี่ยนี่คืออะไร อืม นี่คืออะไร
เอาซอสมาใส่
ดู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  ดูนี่ดูดูนี่ดูดูดู
เป็นจังได
ดู
อืม
ดู
เล่นงานกูจัง
ดูนี่ นี่ไข่เจียวนี่นี่ใส่เลย
อืมไม่ต้อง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 
อย่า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 
เฮ้ยเอาเอ้ยเอา เออแก้ว
ฆ่าเชื้อ
จ่าว่าสิขายไก่บักเขานี่ล่ะ
อื
โอ้
ม
เอาขึ้นเลย
ฆ่าเชื้อ
เฮ็ดจั่งใดบ่ขายสิเอาเงินไสไปใช้หนี้เขาเนาะ
อืม
ป๊าด ไข่เจียวสุดเด็ดตัวนี้
จำเป็นแหล้วก็ต้องได้ขายฮักก็ได้ขายคือเก่า
พอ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 
ไปหาเบิ่งตัวใหม่มาเลี้ยง
กระดกกระดก